สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นในส่วนของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องครับ บทนิยามบอกว่าถ้า x เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x คือ x 1 x 2 x 3จนถึง xn แล้ว การแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่มเป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเมื่อ ความน่าจะเป็นมีค่าเท่ากับ1ส่วน n ครับ มีค่าเท่ากับ1ส่วน n ครับ จากบทนิยามนะครับ เราจะเห็นว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเมื่อการเกิดค่าแต่ละค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มมีความน่าจะเป็นเท่ากันครับ ทั้งหมดที่พูดมาสำคัญตัวนี้ครับ มีความน่าจะเป็นเท่ากัน มีความน่าจะเป็นเท่ากัน ดูตัวอย่างโจทย์นะครับ ในการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง1ลูก1ครั้งครับ ตัวแปรสุ่มคือแต้มบนหน้าลูกเต๋าแค่1ลูก1ครั้งเนาะจงพิจารณาการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม เป็นการแจกแจงแบบเอกรูป แจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่ ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มมีอะไรบ้างครับ มีทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ตัวแปรสุ่มสามารถเป็น1 2 3 4 5 และ 6 ถูกต้องไหมถ้า px คือความน่าจะเป็นครับ ความน่าจะเป็นของการทอดลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มแต่ละแต้มเท่ากับเท่าไหร่ครับ ขึ้นแต้ม 1 มีโอกาสเกิดขึ้น 1 ใน 6 ขึ้นแต้ม 2 สามารถเกิดแต้ม 2 ได้ 1 ใน 6 ขึ้นแต้ม 5 สามารถเกิดขึ้น 1 ใน 6 สังเกตครับ ความน่าจะเป็นทุกลูกทุกแต้มมีค่าเท่ากันหมดนั่นคือ1ส่วน6ดังนั้นครับ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเป็นการแจกแจงแบบเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่อง เพราะความน่าจะเป็นมันเท่ากันครับ สามารถเขียนตารางได้ว่าถ้าแต้มเป็น 1 ความน่าจะเป็นคือ1ส่วน6แต้มเป็น 2 ความน่าจะเป็นคือ1ใน6 3 ก็1ใน6 4คือ1ใน6 5 ก็คือ1ใน6และ 6 ก็คือ1ใน6ซึ่งมีความน่าจะเป็นเท่ากันทั้งหมด ถูกต้องไหมครับ เราสามารถเขียนกราฟได้กราฟครับ เขียนเลยครับ แกน x และแกน y เนาะโดยที่แกน x ของเราคือตัวแปรสุ่มครับ แกน y ของเราคือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแต่ละตัวนะครับ ถ้าเกิดครูให้ตรงนี้ให้เป็น1ใน6ครับ ถ้าแต้มเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 และเป็น 6 ครับ ก็จะมีค่าเป็น1ใน6เหมือนกันหมดเลย ถูกต้องไหม มีค่าเท่ากันหมดเลยครับนี่ก็คือกราฟที่ได้ สำคัญที่สุดของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องนั่นคือความน่าจะเป็นเท่ากัน นะครับ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ชมพู่หยิบสลาก1ใบจากกล่องทั้งหมด4ใบครับบรรจุเงินรางวัลคือ20 50 100และ500บาท ตัวแปรสุ่มคือจำนวนเงินที่ชมพู่ได้รับ จำนวนเงินที่ชมพู่ได้รับ แสดงว่าตัวแปรสุ่มเป็นอะไรบ้าง เป็นอะไรได้บ้างครับ เป็น20 50 100และ500นี่คือตัวแปรสุ่มที่ได้ ค่าคาดหมายครับจะพึ่งครับ นี่คือตัวแปรสุ่มที่ได้ถูกต้องไหมความน่าจะเป็นที่ชมพู่จะหยิบเงินได้แต่ละบาทถ้าเกิดหยิบได้20บาทความน่าเป็นคือ1ใน4เพราะมีอยู่1ใบจากทั้งหมด4ใบ หยิบได้50บาทความน่าเป็นก็คือ1ใน4 100ก็1ใน4 500ก็1ใน4เพราะนั้นความน่าจะเป็นของเงินรางวัลทั้งหมดก็คือ1ใน4ถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้น การแจกแจงความน่าเป็นตัวแปรสุ่มเป็นการแจกแจงแบบเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นนะครับเรียบร้อยเป็นเอกนามแบบไม่ต่อเนื่องเนาะ ต่อไปครับอยากหา ค่าคาดหมายก็ยังคงเป็นสูตรเดิมนั่นคือตัวแปรสุ่มคูณความน่าจะเป็น ตัวแปรสุ่มอันแรกคือ20ความน่าเป็นคือ1ใน4ตัวที่2คือ50คูณ1ใน4ต่อไปคือ100คูณ1ใน4และ500คูณ1ใน4เอาทุกตัวมา บวกกันครับ เรียบร้อย ได้เป็น20ส่วน4บวกกับ50ส่วน4บวกกับ100ส่วน4บวกกับ500ส่วน4บวกลบเศษส่วนธรรมดานะครับ คิดเลข500 600 670ส่วน4นั่นเองครับ คิดเลข670ส่วน4 4 1 4 5 6 4 6 24 25 7ทด3 4 7 28เหลือเศษ2ใส่จุดเติม0 4 5 20เพราะฉะนั้นค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x นั่นคือ 167.5 นั่นเองครับ ถ้าในแต่ละครั้ง ชมพู่ต้องจ่ายเงิน150 บาทเพื่อหยิบฉลาก1ใบ โดยเฉลี่ยชมพู่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบครับ ชมพู่จ่าย150 บาทแต่เวลาเล่นโอกาสจะได้เงินอยู่ที่ 167.5 บาท แสดงว่า กำไรหรือขาดทุนครับ กำไรหรือขาดทุน ถ้าค่าคาดหมายที่ได้เงินรางวัลอยู่ที่ 167.5 แสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วชมพู่จะ ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ จะได้เปรียบครับ ถูกปะเพราะเสีย 150 แต่โอกาสที่ได้อยู่ที่ 167.5 แสดงว่าได้เปรียบอยู่ 167.5 ลบ 150 นั่นคือ 17.50 บาทนั่นเองที่เขาจะได้เปรียบนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น แต่ในเรื่องนี้นะครับจะเป็นการแจกแจงแบบ แจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง ซึ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความน่าจะเป็นที่มันเท่ากัน นะครับ แล้วก็ยังคงใช้สูตรเหมือนเดิมในการหาค่าคาดหมายนั่นคือ ตัวแปรสุ่มคูณความน่าจะเป็นเอามาบวกกัน นะครับ เรียบร้อยครับ จบคลิปนี้ ขอบคุณครับ